ทำไมการทำสิ่งนี้จึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จที่คนไม่ค่อยพูดถึง ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันนี้การหยุดเรียนรู้คือการหยุดเติบโตค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานในสายงานไหนหรือสนใจเรื่องใด การศึกษาเพิ่มเติมจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดโอกาสให้คุณพัฒนาตัวเองได้อยู่เสมอการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณสามารถเลือกเรียนออนไลน์การเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือแม้แต่การอ่านหนังสือเองที่บ้าน การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณก้าวนำหน้าผู้อื่นในอาชีพการงานหรือสามารถเปลี่ยนสายอาชีพได้ตามความสนใจของคุณ สิ่งนี้เป็นการเพิ่มคุณค่าในตัวคุณเองเพราะความรู้และทักษะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ค่ะ ทักษะใหม่ๆที่คุณเรียนรู้จะทำให้คุณมีโอกาสในการทำงานหรือขยายธุรกิจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางเทคนิค เช่นการเขียนโปรแกรมการทำกราฟิกหรือทักษะด้านการสื่อสารการจัดการเวลาหรือการแก้ปัญหา ทักษะเหล่านี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในหน้าที่การงานและทำให้คุณมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆต้องใช้เวลานาน แต่ในความเป็นจริง คุณสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆได้เช่นเรียนรู้การใช้โปรแกรมพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนรู้ทักษะการพูดในที่สาธารณะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่เพียงแต่ทักษะทางเทคนิคเท่านั้นที่สำคัญทักษะทางสังคมและอารมณ์หรือที่เรียกว่า soft skill ก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาเช่นกันค่ะ ทักษะเหล่านี้รวมถึงการสื่อสารที่ดีการทำงานเป็นทีมการจัดการอารมณ์และการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพิ่มโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือรับผิดชอบหน้าที่ใหญ่ๆ Soft Skill นั้นมีความสำคัญไม่แพ้กับ Hard Skill เลยค่ะ เพราะมันเป็นทักษะที่สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์ และช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานของคุณไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้การสื่อสารงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์หรือการจัดการงานที่ซับซ้อน อีกหนึ่งวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากในการลงทุนในตัวเองคือการอ่านหนังสือค่ะ หนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่หาได้ง่ายและสามารถพัฒนาทั้งความคิดและจิตใจของเรา การอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองการทำธุรกิจหรือการเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้คุณมีมุมมองใหม่ๆและแนวคิดในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การอ่านไม่เพียงช่วยให้คุณมีความรู้เพิ่มเติมแต่ยังช่วยเสริมสร้างจินตนาการการคิดเชิงวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์การอ่านทุกวันจะช่วยให้คุณเติบโตทั้งทางความคิดและจิตวิญญาณค่ะ การลงทุนในตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นการศึกษาในห้องเรียนเสมอไปค่ะ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่นการทำงานการเข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการใหม่ๆการเรียนรู้จากความล้มเหลว ก็เป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาตัวเอง ประสบการณ์จริงจะทำให้คุณเติบโตและเข้าใจสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองทำสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายแม้ว่าจะรู้สึกกลัวหรือลังเล เพราะทุกประสบการณ์ที่คุณได้รับจะกลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าซึ่งสามารถใช้ได้ในอนาคตค่ะ การลงทุนในตัวเองผ่านการศึกษาและการพัฒนาทักษะใหม่ๆเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเราเองในระยะยาว อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะเพราะความรู้และทักษะคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถแย่งจากคุณได้ เมื่อคุณพร้อมที่จะลงทุนในตัวเองคุณจะสามารถสร้างโอกาสและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ขอบคุณที่รับฟังพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ